ริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะที่โยมได้ฟังจบไป โยม อันไหนถูกใจเราบ้างโยม คำว่าถูกใจหมายถึงว่า เราได้ประพฤติมาบ้างแล้ว ฟังแล้วรู้สึกชื่นใจ โยม บางครั้งการได้เห็นบุคคลทำความดี มันชื่นใจตลอดเลยนะโยมนะ ผ่านชีวิตไปนานๆก็ยังระลึกถึงเห็นการทำของ คนที่เขาทำความดีเราก็ยังชอบใจเลย อาตมาไปเห็น ญาติโยมชาวมหายานคนจีนนะโยม ในหลายประเทศ เขาจะไปวัดก็ดีไปศาลเจ้าก็ดี โยม สิ่งที่อาตมาเห็นที่ประเทศไทยเรา ไม่ได้เห็น เห็นแล้วมันชื่นใจนะ เห็นอะไร เห็นเขา คนจีนเขาไปที่วัดของเขา เขาจะมีผ้าเช็ดหน้ามา เขาก็จะไปเช็ดแท่นพระ เช็ดแล้วเขาก็กราบ แล้วค่อยถอยออกไปข้างนอกไปจุดธูป แล้วก็ ปักข้างนอกแล้วก็เข้ามากราบ แล้วก็เอาผ้านั่นแหละมาเช็ดอีกครั้งหนึ่ง เขามีความสุขมากเลยโยม เราไปเห็นเราก็เห็นแล้วรู้สึกดีนะ โยม โยมอย่างนี้โยมเคยเห็นไหม เคยทำไหม ถ้าโยมยังไม่เคยทำนะ ลองทำดูสิโยม มาเช็ดแท่นพระ เนี่ยอาจารย์แว่นทำทุกเช้าโยม เช้ามายกแจกันออกยกเครื่องอะไรอะไรออกหมด เอาผ้าสะอาดเช็ดตั้งแต่พระพุทธรูปลงมาแท่นพระ สามเณรทั้งหลายหลวงพี่ทาเอาแจกันไปเปลี่ยนน้ำไปจัดดอกไม้ใหม่เอามาตั้งมาบูชา ทำแล้วมีความสุขโยม โยมลองทำดูนะ จะที่นี่หรือที่ไหนก็ตามที่บ้านก็ตามมีพระพุทธรูปมีรูปภาพ โยมลองทำดูทำความสะอาดตรงนั้นแหละ แล้วก็มีแก้วสะอาดสะอาดใส่น้ำสะอาดไปถวายพุทธเจ้า แล้วกราบด้วยความศรัทธาเคารพ บูชาด้วยความเลื่อมใส โยม ชีวิตจะผ่องใสตลอดไปเลย โยมแล้วเป็นคนที่ จะไม่หลงไม่ลืมโยมถ้าได้สวดมนต์ตามที่อาจารย์ท่านบอก โยมลองสวดบทใดบทหนึ่งก็ได้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สวดให้คล่องแคล่วเลยโยม สวดไปแล้วนึกไปสวดไปแล้วนึกไปเห็น ได้ยินเสียงตัวเองสวดบ้างรู้สึกที่ริมฝีปากบ้างรู้สึกว่าใจมันคิดน้อมไปที่พระพุทธรูปบ้าง ทำอย่างนี้ไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันใช้เวลานิดเดียวโยมเวลาใดก็ได้ วันละเช้าครั้งหนึ่งเย็นก่อนนอนครั้งหนึ่ง โยม อาตมารับรองว่าโยมจะไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ จะไม่หลงหลงลืมลืม จะไม่ลืมว่า ทำอะไรแล้วจะลืมไปลืมมาลืมลูกลืมหลานลืมคนที่รู้จัก จะไม่เป็นโยม โยมจะไม่ต้องไปหายาที่มารักษาโรคอัลไซเมอร์ แน่นอนโยม โยมลองทำกันนะขอเพิ่มเติมไม่เพียงเท่านี้จะขอเข้าพิธีเลย